ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องปองปายสมองตะบอนเนาะครับเนาะบ่ว่าไทยว่าลาวต่างประเทศหรือในประเทศทุกมุมทุกแจครับ ครับมื้อนี้ผมกะสิมาพาพี่น้องนะครับ ไปพิสูจน์เกี่ยวกับหลุม ดวงวิญญาณเพิ่นนะครับ ผู้เพิ่น เกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าถืกรถชนจนคอขาดนะครับ มื้อนี้ ผมก็เลยได้มาพิสูจน์ว่า เพิ่นจังใดนะครับ เพราะว่าเพิ่น มีคนเห็นเพิ่นนะครับได้ 2-3 มื้อแล้วนะครับ เพิ่นนั่งฮ้องไห้อยู่หลุมนี่แหละมื้อนี้ผมก็เลย จุดเทียนนะครับ ลองเชิญ ดวงวิญญาณเพิ่นเบิ่งว่าจังใดสิพบสิพ้อบ่นะครับ พี่น้องกะลุ้นๆไปพร้อมๆกันนะครับเนาะไปผมจะพาไปเบิ่งพี่น้อง หลุมของเพิ่นนะครับเนาะ เบิ่งกันลุ้นไปพร้อมกันนะครับเด้อ ถ้าค่อนข้างหกพี่น้องก็ต้องย่างระวัง นะครับ ซึ่งผมได้ มาฮอดแล้วนะครับผม มา ฮอดแล้ว ซึ่งผมก็ได้จุดเทียนไว้แล้วนะครับ ก็ขออัญเชิญเพิ่น ให้มาให้เห็นพี่น้องให้พบให้พ้อนำกัน ครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับ ผมมาพ้อแล้วนะครับ นี่ คือหลุมของเพิ่นนะครับเนาะ บริเวณหลุม ครับ เอาจังได้กะให้ลูกให้หลานได้เห็นเด้อ เอา ผมถอยออกมานะครับเนาะ กะคันมีดวงวิญญาณจริงก็ให้ลูกหลานได้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมถอยออกมา ผมจะดับไฟให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนำกัน ว่าสิพบสิพ้อบ่นะครับผม กะจังได้กะ ลุ้นๆไปพร้อมกันครับพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียวคือเก่าครับพุ่นอีเดือนบรรยากาศก็วังเวงเอาเดี๋ยวผมจะดับไฟ ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องเห็นเงาอยู่นะครับ เห็นเป็นเงาอยู่ เห็นเป็นเงาอยู่พี่น้อง แต่ผมบอกบ่ทันเปิดถ้าเปิดมันจะบ่ เห็นเป็นเงาเพิ่นอยู่ครับ บรรยากาศก็วังเวงน่าดูเลยครับมันมาผู้เดียว พี่น้องเห็นแสงเทียนผมบ่ เป็นเงาอยู่นะครับ เห็นเป็นเงาอยู่พี่น้อง มีเดือนครับ เดือนกำลังขึ้น เดี๋ยวคือเก่าบรรยากาศว่างเว้งน่าดูครับ ป่าช้าท้ายบ้าน อยู่ป่าช้าท้ายบ้านครับพี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นเงาแล้วครับเป็นเงาตรงผมเลย โอ้ของจริงเลยพี่น้องของจริงเลย เป็นเงาเลยครับเอาเดี๋ยวผมเปิดไฟพี่น้อง บ่เห็นเลยครับบัดนี้ ต้นกงไม้นี่บ่ หกนะครับก่อนกลางหกนะครับ บรรยากาศ หก นะครับพี่น้อง เมื่อผมดับไฟเห็นนะครับ เห็นเป็นเงาเลย โอ้มันเชียงลุกพี่น้อง นะครับ นี่คือหลุมของเพิ่น ถ้าเปิดไฟก็บ่เห็น ปิดไฟบางอย่างมันเห็นนั่งโอ้ยุงก็หลายพี่น้อง ถ้าเปิดไฟผมบ่เห็นครับถ้าปิดไฟบ่เห็นนั่งเนาะ ครับ แต่ บรรยากาศกับเขาค่อนข้าง เปรี้ยววังเวงครับพี่น้อง ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กำลังใจผมเลยนะครับ สร้างคลิปดีๆเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผม ถ้าพี่น้องก็เบิ่งไปตามๆกันนะครับว่าเป็นจังไดนะครับ มาผู้เดียวคือเก่าครับมื้อนี้ บรรยากาศวังเวงน่าดูจักเสียงหยังเป็นเสียงหยังพี่น้องเลย เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่พุ่มไม้นะครับ เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่พุ่มไม้เป็นป่าทั้งนั้นนะครับพี่น้องเลย เอา กะ เดี๋ยวผมจะขอ ดับอีกไฟอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วก็จังใดก็จังนี่เนาะครับเนาะ อ่ะผมจะดับไฟให้เบิ่งทีหนึ่ง เสียงหมาก็เริ่มเห่าเริ่มหอนแล้วพี่น้อง บรรยากาศคนเข้าข้างเนาะ ครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆซอยกันนะครับเด้อ พี่น้องเห็นบ่เห็นเป็นเงาขาวๆตรงจุดนั้นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นเป็นเงาบ่ ครับ เอา เดี๋ยวผมเปิดไฟครับ อ่ะ ก็เห็นเป็นเงาอยู่นะครับเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยว โอ้ ขออนุญาตบาดคำ อ๋อ ลูกหลานรบกวนแค่นี้แหละ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ มาเฮ็ดให้ลูกหลานได้เห็นได้พ้ออยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องก็ได้ เอา ขออนุญาตบาดคำ ก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา คลิปนี้ผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจั่งติดตามกันใหม่ครับผม ว่าสิเป็นจั่งใด มีแนวดีแนวใดจั่งใดนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับผม